ห้า นาทีนะครับ ก็สามารถฝึกกีตาร์ให้เก่งได้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงครับ ลองไปตามจากคลิปนี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ พบกับช่องโอสถาพล official นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็ ผมมองว่า หลายๆคนเวลาน้อยนะครับ ยิ่งยิ่งยิ่งคนที่ทำงาน มีครอบครัวอะไรเงี้ยครับ ก็ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากนะถ้าให้จะถ้าจะให้คนที่ คนที่แบบมีงานประจำทำอยู่แล้ว แล้วก็ มาฝึกวันละ สองสาม สามสี่ชั่วโมงนี่ก็มันเป็นเรื่องที่ ที่มันค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลย คิดดูว่าเออถ้าเรามีเวลาแค่ห้านาทีเนี่ยมันเราจะสามารถพัฒนา การเล่นของเราได้ไหมนะในในในเวลาแค่วันละห้านาทีเนี่ยครับจะทำยังไงดี อ่าผมก็เลยคิดไปคิดมาอ่ะก็ลองดูวิธีนี้ดูกันผมก็ลองใช้ดูก็ก็ถือว่าได้ผลนะครับ ก็ลองดูนะครับอ่านะครับ อ่าทีนี้นะครับ ถ้าเรามีเวลาน้อยนะครับ เราควรจะฝึกยังไงเราเราควรจะแบ่งแบ่งยังไง อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าการเล่นนะครับกับการฝึกมันคนละเรื่องนะฮะคือการเล่นหมายความว่าคุณเล่นกับวงเล่นกับเพื่อน เปิดเพลงเล่นซ้อม YouTube เปิดเพลงเล่นตามนี้ นะครับ คือเปิดเพลงเล่นตามนะครับ ก็อันนี้มันคือเป็นการเล่นรีแลกซ์นะครับ คือโดยที่ว่าไม่ได้มีกฎกติกาอะไรนะครับ แต่ถ้าการฝึกก็คือฝึกจริงๆ ฝึกก็คือ เวลาจะถึงเวลาจะน้อยนะครับถึงเวลาจะน้อยก็คือก็คือฝึกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ การฝึกนี่ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ว่าจะเอา ลูกฝึกที่เขาสอนสอนอยู่แล้ว คือไม่ได้เอาลูกนี้มามามาให้ฝึกกันนะ เพราะว่า มันมีเยอะอยู่แล้วครับ เพราะมีอาจารย์หลาย ๆ ท่านที่เขาแนะนำมาก็สามารถเข้าไปดูได้ตามช่องต่างๆนะครับ แต่ตรงนี้ผมมองว่าการฝึก การฝึกในเวลาอันน้อยๆเนี่ยครับ เอ่อรูปแบบการฝึกมันจะแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกของแต่ละคนเนี่ยผมมองว่าให้เรา ให้เราเอาเพลงที่เราเล่นอยู่ครับ ที่เรา กำลังจะเล่นกำลังจะฝึกหรือว่าอยากจะเล่นเพลงนี้ให้ได้นะครับ ก็คือเอาตรงนั้นนะครับมาฝึกนะครับ เหมือน เอ่ออย่างยกตัวอย่าง เอาเพลง อย่างคนที่แบบมือใหม่เลยครับ มือใหม่อาจจะฝึกโซโล่เพลง ใจสั่งมาโลโซ อาจจะอาจจะยังมือใหม่อาจจะเพิ่งฝึกหรือเนี่ยครับอยากจะเล่นเพลงนี้ให้ได้นะครับ ก็ก็อาจจะเอาเฉพาะท่อน ท่อนโซโล่อะไรพวกนี้ครับเอามาฝึกเอามาฝึกแต่แต่ว่ามันต้อง คือมันต้องมีวิธีฝึกนะครับ ไม่ใช่ว่ามาถึงจับกีตาร์ปั๊บ อ๋อมันเล่นอย่างนี้ แล้วก็เราก็เล่นเล่นอย่างนี้แบบ แล้วก็มานั่งเล่นโดยที่ไม่มีอะไรมากำหนดกำกับเราเลยเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะครับ เพราะมันมันมันจะทำให้เสียเวลาแล้วก็มันจะทำไม่ไม่ได้อะไรนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ทำยังไงครับ เพลงที่เรากำลังฝึกอยู่ หรือเพลงที่เราที่กำลังจะเล่นหรือเพลงที่เราเล่นเล่นอยู่แล้ว แล้วมันยังเล่นไม่ได้นะครับ เรา เอา เอาท่อนที่มัน ที่เรารู้สึกว่าเรายังเล่นไม่ได้นะครับ ที่เรารู้สึกว่ามันมีกี่ท่อนก็แล้วแต่นะครับ มันมีกี่ท่อนก็แล้วแต่ เอามาแยกฝึก สมมุติว่า เพลงใจสั่งมานะครับ ท่อนโซโล่ตรงกลางยังเออยังโซโล่ไม่ได้ยังยังเล่นไม่ได้เลยทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือ หนึ่งเรา อันดับหนึ่งก็อันดับแรกเราเปิดเพลง เปิดเพลง แล้วก็เราเล่นตาม แต่ถามผมว่าถ้าเปิดเพลงเล่นเล่นตามเนี่ยมันจะพัฒนาไหม มันก็ได้ครับ แต่มันก็ ไม่สุดนะครับถ้าดี ถ้าดีนะครับถ้าดีที่สุดก็คือ เอ่อพยายามนับความเร็วนะครับ เพลงที่เราเล่นอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเพลงอะไรก็ได้นะ อันนี้ผมยกตัวอย่างเป็น ใจสั่งมานะง่ายๆนะครับ ใจสั่งมาอาจจะมีความเร็วประมาณ ประมาณหกสิบ หกสิบห้า ประมาณนี้นะครับ เอ่อให้ฝึกกับ metronome สิ่งที่ควรมีก็คือ metronome นะครับ เปิด metronome กับอะไรก็ได้ครับกับหรือจะเปิดเป็น backing track เป็นลายกลองอะไรก็ได้ อันนี้ ผมยกตัวอย่างเป็นใจสั่งมาแล้วกันนะนะครับ ผมอาจจะเปิดความเร็วที่ หกสิบห้า หกสิบห้า บี พี เอ็ม นะครับ ผมมองว่าเพลงนี้ความเร็วประมาณนี้เปล่า อ่าน่าน่าจะประมาณนี้ประมาณหกสิบห้านะครับอ่าประมาณหกสิบห้าทีนี้นะครับ ทีนี้เอาทำยังไงล่ะ อ่า อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างส่วนส่วนใครที่ อยากจะเล่นเพลงอะไร อยากจะ เพลงยังติดค้างอยู่เพลงไหนก็ให้ไป ไป ไปเอาตรงนั้นมาแยกฝึกเอาเองนะ เพียงให้ใช้หลักการอย่างที่ผมว่านะ เอาหลักการของผมเนี่ยไปไปปรับ ปรับใช้ดูนะครับ อ่าสมมุติว่า เราเปิดเพลงก่อน เราต้องฝึกนับห้องให้ได้ก่อนนะครับ อันดับแรกฝึกนับห้องให้ได้ก่อน อย่างเพลง อ่าผมเดี๋ยวผมเปิดใจสั่งมาเลยก็ได้อ่าเดี๋ยวจะได้ จะได้เป็นตัวอย่าง นี่สมมุติว่าโซโล่กลางผมยังไม่ได้นะ ผมยังเล่นไม่ได้นะครับอ่าผมเปิด ใจสั่งมานะครับอ่าโอเค เดี๋ยวผมเปิดเป็นโซโล่กลางเลยนะครับ ผมเปิดเป็นโซโล่กลางเลยนะครับ นี่เอาทำให้ดูแบบ สดๆเลยนะครับ อ่าโอเค
ยกโทษ
นะครับอ่านะครับ นับหัดนับหัดนับครับต้องฝึกนับ หนึ่งสองสาม สี่ นะครับก็คือสมมุติว่าเราต้องฝึกนับว่า หนึ่งตีคอร์ด จะไม่โทร เราต้องฝึกตีคอร์ดว่า เพลงนี้นะครับเพลงนี้มัน ห้องยังไงคอร์ดยังไงนะครับอ่านี่ผม หนึ่งสองสามสี่ฮะ จังหวะที่เปลี่ยนคอร์ดอ่ะมันจะเป็นหนึ่ง เขาลังจะ หนึ่งสองสามเราต้องฝึกนับก่อน ต้องฝึกนับก่อนว่าเพลงมันเข้าอยู่ในจังหวะไหน หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ เห็นไหมครับ แต่แดเดลพอแต่แดเดลแต่แดเดลนี่พอนับสี่ปั๊บแต่แดเดลมันจะลงที่จังหวะหนึ่งพอดี มันพอพอสามพอสามสี่ สามสี่ มันจะลงที่จังหวะหนึ่งพอดีนะครับเพราะฉะนั้นพอเราได้จังหวะหนึ่งแล้ว อ่าพอเรานับนับไปเรื่อยๆครับ นะ แต่ได้แล้วจังหวะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามที่ผมนับเนี่ยมันเปรียบเสมือน metronome นะครับ มันเปรียบเหมือน metronome เลยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งเห็นไหมครับ พอเข้าร้องอ่ะมันจะเข้าหนึ่งพอดีนะครับที่ผมนับเมื่อกี้มันเปรียบเสมือน metronome เพราะฉะนั้นเวลาเราฝึกก็ให้เปิด metronome จำไว้ครับว่ามันหนึ่งสองความเร็ว สี่เนี่ยก็ประมาณนี้ครับความเร็วนะ อ่ะ หนึ่งสองสามสี่เมื่อกี้ในเพลงครับ นะครับสามสี่ หนึ่งเห็นไหมเสียงติ๊ก จะเป็นหนึ่ง ติ๊กเห็นไหมสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่อ่ะทีนี้เมื่อกี้ในเพลงครับ เราจับได้ว่า หนึ่งพอหนึ่งสองสามสี่แต่แดแดวอ่ามันมันก็จะเข้าโซโล่หนึ่งสองสามสี่แต่แดแด ถ้าเราแกะนะครับถ้าเพลงเพลงที่เราแกะอยู่แล้วเราต้องแกะก่อน แต่แดแดวพอเราพอเราจำได้แล้วออกมาเล่นอย่างนี้ เราก็ต้องแกะก่อน พอเราแกะพอเราได้ได้เสียงเราก็มาเปิด metronome นะครับอันนี้สมมุติว่าผมแกะได้เลยนะท่อนนี้นะฮะ ผมแกะท่อนนี้ได้เลยนะครับผมแกะท่อนนี้ได้แล้วคราวนี้ผมก็เอาเอาท่อนนี้ท่อนเดียวนะมาฝึกกับ metronome นะครับ สามสี่นะ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ เห็นไหมครับมันก็จะ ถ้าเราฝึกกับตัวเนี้ยมันจะบังคับเราว่า เราเล่นเหลือไหมเราเล่นเราเราเล่นล้นเกินไปไหมนะครับเอาใหม่นะครับ สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ก็เลยเมื่อร้องอ่ามันก็มันก็จะลงหนึ่งพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฝึก โซโล่อะไรได้พยายามฝึกกับ metronome ให้ได้ด้วยนะครับฝึกกับ metronome ให้ได้เอาเพลงที่เรา แกะ กำลังฝึกแกะถ้าเกิดแกะแล้วก็ฟังฟังแล้วก็พยายามแกะนะครับผมก็ทำไว้หลายคลิปแล้วเรื่องเรื่องเรื่องแกะเพลงนะครับและคราวนี้ เรื่องเรื่องแกะเพลงก็เรื่องการแกะเพลงเพียงแต่ว่าเพลงที่เราแกะแล้วเราเอามาฝึกยังไงนะครับ ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับก็เอาท่อนที่ ยังไม่ค่อยได้เอาท่อนที่เรารู้สึกว่ายังไม่ยังยังมันรู้รู้สึกว่าเออท่อนนี้เรายังเล่นได้ไม่ดีเอาท่อนนั้นนะครับแล้วก็มาเปิด metronome เล่นกับ metronome ให้ได้เคลียร์กับ metronome ให้ได้นะครับ วันละห้านาทีครับเห็นไหมแค่ท่อนเดียวผมก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีถ้าทั้งท่อนก็ใช้เวลาประมาณสัก สามนาทีอาจจะเล่นสัก สองถึงสาม รอบ สามถึงสี่ รอบแล้วก็มีสมาธิกับกับตรงนั้นเวลาดีดก็เวลาดีดก็พยายาม จับจังหวะให้ได้แต่จังหวะมันทำไม่ได้ครับ หนึ่งสองสามสี่ นะจับจังหวะมันให้ได้ถ้ายังจับไม่ได้ก็เอาใหม่ นับใหม่นับหนึ่งสองสามสี่แล้วก็โซโล่นับหนึ่งสองโซโล่หรือ คนที่เล่นคอร์ดเหมือนกันครับถ้าตีคอร์ด ก็ตีคอร์ดให้ได้ ก็ตีคอร์ดปั๊บหนึ่งสองสามสี่ เห็นไหมตีคอร์ดให้ตีคอร์ดให้ตรง ก็ต้องตีคอร์ดให้มันตรงครับเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีเวลาน้อยแต่ขอให้ฝึกกับ metronome นะครับลูกอะไรก็ได้เอาลูก riff ลูก lick ลูกโซโล่ลูก rhythm ได้หมดเลยครับทุกลูก เล่นกับ metronome เคลียร์กับ metronome ให้ได้นะครับ ใช้เวลาน้อย ค่อยๆทำค่อยๆทำวันละนิดวันละหน่อย พอเราเล่นได้ท่อนนี้เราเล่นได้ท่อนนี้เราเล่นได้ท่อนนี้เราได้ พอสุดท้ายแล้วพอเรา พอเรามาเปิดเพลงแล้วเราก็เล่นตาม backing track หรือไปเล่นกับเพื่อนเราก็จะเล่นได้เองนะครับเพราะฉะนั้น การฝึกกับ metronome แล้วก็มีสมาธิกับการฝึกอยู่กับอยู่กับตรงการฝึกนะครับว่า จับจังหวะอ๋อมันไปยังไงปึ๊บจับจังหวะเวลาถ้าเราจับไม่ได้เราก็ไปเปิดเพลงว่าเขาอยู่ในจังหวะไหนโซโล่หนึ่งสองสี่จับจังหวะให้ได้ครับ ตัว metronome ตัวความเร็วเนี่ย คือเราเปิดเพลงอ่ะมันมีอยู่ในใจอยู่แล้วตึ๊บตึ๊บเวลาเข้าตีกลองตึ๊บตึ๊บมันมีจังหวะในใจอยู่แล้วครับพยายามจับโฟกัสตรงนั้นให้ได้นะครับ ใช้เวลา ถ้าทำแบบนี้ คนที่มีเวลาน้อยก็สามารถพัฒนาตัวเองได้เหมือนกันนะครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูแล้วกันนะครับไงคลิปนี้ก็ ลาไว้ก่อนนะครับเพียงเท่านี้ครับยังไงก็ชื่นชอบยังไงก็ฝากติดตามฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ